พาไปดูบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ จุดนะคะ ที่เขาก็ผ่อนคลายให้สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ ไม่ว่าจะเป็นตามชายหาดหรือว่าสถานที่ต่างๆ เริ่มต้นที่บางแสนกันเลยค่ะ บางแสนเนี่ยเป็นจุดที่เคยมีไอ้เทปสีเหลืองมากั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้คนเข้าไปตรงบริเวณชายหาด ให้อยู่กันแค่ตรงที่มันเป็นพื้นคอนกรีต ล่าสุดเอาออกแล้วนะคะ หรือรั้วแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปพักผ่อนเล่นน้ำได้ หลังจากปิดมากว่า 2 เดือน เชือกที่ขึงไว้ก็ไม่มีแล้วไอ้แผงกั้นก็ไม่มีแล้วเช่นเดียวกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะเดินทางเข้ามาเล่นน้ำกัน ร้านค้าเตียงผ้าใบยังไม่ให้บริการนะคะ ยังไม่ให้บริการ เดี๋ยวเปิดเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งวันที่ 5 มิถุนายน ที่สำคัญคือแม้ว่าจะเปิดให้ลงไปที่หาดแล้ว แต่ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งดื่มโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม ถ้าเจอถูกจับทันทีเลยนะคะ อีกจุดหนึ่งที่สงขลาค่ะ ร้านนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ในกลุ่มของร้านนวดเพื่อสุขภาพของคนตาบอด เขากลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง นักข่าวที่สงขลาเนี่ยก็เลยไปพูดคุยกับทางคุณธีรพงษ์รักษายศอายุ 49 ปี และคุณวันนีสว่างจันทร์อายุ 46 ปี ที่ไปทำร้านนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพโดยคนตาบอด โดยบอกว่าเป็นวันแรกที่เปิด ปรากฏว่าช่วงเช้ามีลูกค้าโทรมาจองคิวกันเยอะเลยนะคะซึ่งก็มีการปรับรูปแบบบริการใหม่เน้นเรื่องความสะอาด เขาดีใจมากเลยที่ร้านได้เปิดอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเรื่องของรายได้ของเขาด้วย
ครับ
นะคะ แต่ก็ยืนยันว่าทุกอย่างวางมาตรการเอาไว้แล้วเพื่อป้องกันการระบาด หรืออย่างอีกจุดหนึ่งที่จุดชมวิวเนินนางพญาตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี นักท่องเที่ยวนี่มาชนิดข้ามจังหวัดมาเลยนะคะ เพื่อที่จะมาพักผ่อนมาชมวิวกันที่นี่ ทางจังหวัดก็เอาป้ายประกาศคำสั่งเรื่องต่างๆ ตรงนี้เนี่ยมาติดเอาไว้นะคะ เช่น การเว้นระยะห่าง การใส่หน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย เพื่อเตือนนักท่องเที่ยวให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผู้สื่อข่าวของเราสังเกตดูก็พบว่านักท่องเที่ยวเขามาเนี่ยเขาใส่กันนะคะ เขาปฏิบัติตามกัน มีพกเจลล้างมือกันมาด้วย มีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่อาจจะลืม หรือว่าไม่ทันได้นึกถึงหน้ากากอนามัย ชายหาดทั้ง 4 แห่งไม่ว่าจะชายหาดแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์ ชายหาดคุ้งวิมานอำเภอนายายอาม ชายหาดเจ้าหลาว และชายหาดแหลมเสด็จในอำเภอท่าใหม่ ยังไม่เปิดให้ลงเล่นน้ำนะคะ แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวไปทานอาหารอยู่ริมหาดแล้ว ทางจังหวัดขอความร่วมมือผู้ประกอบการช่วยกันสอดส่องด้วย อย่าให้เขาอยู่เกาะกลุ่มกันเป็นก้อน ส่วนโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ ก็มีมาตรการควบคุมโรค แล้วก็ให้ลงทะเบียนผ่านแอปไทยชนะนะคะ
ครับ ต้องย้ำเตือนนะฮะเที่ยวได้แต่ว่าเรื่องหน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือเพราะบางทีไปจับราวอะไรต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ